สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับ ช่องทำมาหากิน Channel by Kittisak Hankla กับรีวิวขายสวนทุเรียน ในเขตอำเภอ แก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสวนทุเรียนที่นี่ครับ ตามเราไปชมข้างในกันครับ วันนี้อากาศดีแสงแดดสวยนะครับ ดูต้นทุเรียนที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี้เนี่ยอยู่บนพื้นที่ สามไร่ สามงาน แปดสิบห้า ตารางวา พิกัดอยู่ที่ เขาวงกต อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรีนะครับ มีทุเรียนหมอนทองอายุ ห้า ปี ปีที่แล้วเขาตัดผลไป จำหน่ายได้ทุนคืนบ้างบางส่วนแล้วเนื่องจากทุเรียนนี้ยังเป็น ทุเรียนสวน ต้นยังเขาเรียกว่าสวนนุ่มสวนสาวอยู่นะครับ ปีที่แล้วก็ตัดไปขาย มีทั้งหมดแปลงนี้เนี่ยเจ็ดสิบแปดต้นครับ แหล่งน้ำมีพร้อมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านดูอันนี้ผมถ่ายอยู่เนี่ยผมเดินอยู่บนถนนลาดยาง ครับเนี่ย สวยมากครับ ใบงาม ต้น สมบูรณ์ครับ เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวมาดูต้นนี้ก่อนทรงพุ่มสวยมาก อ่ะลงจากถนนลาดยางลงไปนะครับ ไปดูต้นทุเรียนกัน นี่ฮะต้นทุเรียน งามจริงๆครับ คุยกับเจ้าของสวนเขาบอกว่า พอมาประมาณเดือนพฤศจิกายนเนี่ย เขาจะปิดสวน ทำดอกแล้วก็ มีผลผลิตออกเขาก็จะปิดการขายก็คือจะยังไม่ขาย นะครับ เมื่อเขาทำผลผลิตขายเสร็จแล้วเนี่ย สวนนี้ก็ยังประกาศขายอยู่ นะฮะ นี่ครับ เขาขายยกแปลงนะครับท่านครับ เป็นทุเรียนพันหมอนทองล้วนๆนะฮะ อายุห้าปีทั้งหมด เจ็ดสิบแปดต้นด้วยกันครับ เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้คือ ระบบสปริงเกอร์เขาจะเป็นระบบท่อ เป็นท่อยางนะครับไม่ใช่ท่อ พี วี ซี ส่วนการสูบน้ำจาก บ่อน้ำมาลดต้นทุเรียนเนี่ย ก็จะใช้เครื่องยนต์ดีเซล ปั่นนะครับเพื่อที่จะ สูบน้ำ เข้าระบบสปริงเกอร์ นะ ถามว่าไฟฟ้าเข้ามาหรือยังไฟฟ้าผ่านแล้วแต่ทางเจ้าของสวน ยังไม่ได้ขอ ขยายเขตดึงไฟฟ้าเข้ามาใช้ในสวนแปลงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแปลงนี้ยังใช้ น้ำมัน ในการสูบเครื่องยนต์ นะในการใส่เครื่องยนต์สูบ น้ำ มาใช้รถในแปลงแปลงนี้ครับ เห็นไหม ต้นงามนะครับ ผมยืนยืนอยู่กลางที่นะครับจะขอแผนให้ท่านได้เห็นสภาพ ต้นทุเรียนภายในแปลงสามไร่สามงานแปดสิบห้าตารางวา นะฮะ ทั้งหมด เจ็ดสิบแปดต้น ก็จะมีต้นที่สมบูรณ์อยู่ด้วยแล้วก็ต้นที่ไม่สมบูรณ์อยู่ด้วย ต้นไม่สมบูรณ์เนี่ยผมดูเนี่ยในแปลงนี้ จะมีอยู่ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแค่นั้นเองครับ นี่ครับ ทุเรียนอายุห้าปีนะครับ ปีหน้าผลผลิตของทุเรียนที่นี่เนี่ย สามารถทำผลผลิตได้เป็นปีที่สองแล้วครับ ปีที่แล้วเขาก็ทำไปแล้ว นะเนี่ย เจ็ดสิบแปดต้นด้วยกันนะครับ ก็จะมีไม่สมบูรณ์อยู่ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ก็ จะอยู่ที่ ไม่ถึงสิบต้นดีครับ นะ นอกนั้นสามารถทำผลผลิตได้หมด ครับ นี่ใบ ที่เขาแต่งไว้ บำรุงใบออกมาเนี่ย ใบนี้ถือว่าเป็นชุดที่สองแล้วครับ ใบชุดที่สองนี่เมื่อ แก่เต็มที่หรือ เป็นใบเพชลาดเนี่ยเขาก็จะดูว่าจะสามารถที่จะ ใส่ปุ๋ย เร่งดอกได้หรือยังนะฮะ ข้างบนเขาตัดยอดนะครับเห็นไหม เขาก็ดูแลดีนะครับส่วนนี้ แปลงเล็กๆนะครับ สามไร่เศษๆขายก็ไม่แพง นะฮะสามล้านแปดครับ ที่เห็นข้างหน้าโน้นเป็นเพื่อนบ้านข้างเคียงอยู่คนละฝั่งถนนลาดยางกันครับ ฝั่งนี้ก็คือแปลงสามไร่เศษที่ทางเจ้าของสวนทุเรียนปลูกทุเรียนไว้เจ็ดสิบแปดต้นพันหมอนทองล้วนนะครับ ประกาศขายอยู่ที่ ยกแปลงนะครับสามล้านแปดครับ ผมยืนอยู่กลาง กลางสวนนะฮะ นี่ครับ ท่านลองพิจารณาดูนะครับ สามไร่เศษเศษเขาขายอยู่สามล้านแปด นะฮะ สามล้านแปด ทำเลดีอยู่ในย่านชุมชน อยู่ติดถนนดำถนนลาดยางนะครับ โคนต้นครับ อันนี้คือกิ่ง กิ่งเนี่ยจะเห็นเขาตัดแต่งใบอ่อนออก แล้วก็จะเห็นร่องรอยของการตัดทุเรียนนะฮะเห็นไหม ตัดทุเรียนไปจำหน่ายครับ เมื่อปีที่แล้วนะฮะ เดี๋ยวจะพาท่านไปดู แหล่งน้ำนะ ที่ใช้กับสวนทุเรียนแปลงนี้ครับ ครับ ต้นใหญ่งามนะครับ สวนเล็กๆเหมาะสำหรับผู้ที่เกษียณอายุราชการมา ปลูก บ้านอยู่ในสวน ในเนื้อที่สามไร่มีทุเรียนอยู่เจ็ดสิบกว่าต้น แค่นี้ผมว่าพอละมีความสุขละ อยู่ที่เขาวงกตอำเภอแก่งหางแมวเนี่ย ตรงนี้อากาศดีเงียบสงบนะครับ ไม่ไกลจากถนนสุขุมวิทมากนักนะฮะ วิ่งรถประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีก็ถึงที่แปลงนี้แหละครับ เห็นไหมครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็น บ่อน้ำ นะครับ จะเห็น ประตูน้ำจะมีน้ำไหลเข้ามาด้วยนะฮะ เห็นไหมครับ นี่ครับ เนี่ย ดูใบสิครับกำลังสงเคราะห์แสงเลยนะครับ ไปดูโคนต้นเขาหน่อยครับ ท่านผู้ชมครับที่สวนทุเรียนในเนื้อที่สามไร่สามงานเศษๆนะครับ มีลำรางสาธารณะไหลผ่าน ในภาพจะเห็นน้ำเนี่ยไหลผ่านถนน ผ่านเข้าท่อนะฮะ เพื่อที่จะไหลเข้าสู่ บ่อน้ำ ที่อยู่ในสวนนะครับ เนี่ย น้ำกำลังไหล ไหลเข้าสวนเลยครับ เพื่อที่จะเอามาเลี้ยง ต้นทุเรียนนะฮะ ในช่วงฤดูแล้งเขาก็กักเก็บน้ำไว้ในบ่อน้ำพอใช้ตลอดทั้งปีนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าท่านสนใจ สวนทุเรียนแปลงนี้ท่านสามารถติดต่อ สอบถามรายละเอียดมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า สาม ศูนย์ สี่ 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 หรือที่หมายเลข ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ชม รีวิวสวนทุเรียน ผ่านทาง ช่องทำมาหากิน Channel by Kittisak Hankla แล้ว อย่าลืม กดเป็นเพื่อนกันด้วยนะครับกดติดตาม กดถูกใจ แล้วก็กดแชร์ ให้เพื่อนๆได้ ติดตามชมกันด้วย เผื่อท่านสนใจจะมา ลงทุนซื้อที่ดินไว้ ในพื้นที่ภาคตะวันออก โดยเฉพาะที่จังหวัดจันทบุรีหรือสวนแห่งนี้ มีเนื้อที่ ไม่มากนะครับ พอที่จะลงทุนได้เนื้อที่จะอยู่ที่สามไร่สามงาน แปดสิบห้าตารางวา พิกัดตำบลเขาวงกต อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี ขายยกแปลงสามล้านแปด ทุเรียนก็โตแล้วเจ็ดสิบแปดต้นท่านสามารถมาทำผลผลิต เพื่อที่จะ คืนทุนในการลงทุนของท่านได้ในราคาสามล้านแปด